แดกกุ้งเผากระปูหล่นที่ร้านฟรี2 ปีโอ้โหเอ้ยกูเลือกไม่ถูกแล้วชิบหาย
โอ้โห เออ
คู่ชิงครับไม่ว่าใครชนะไปเจอซุปเปอร์ตัดครับในวันพรุ่งขอให้โชคดีครับ
ครับ
ขอให้โชคดีครับ เข้าไฟ พร้อมแล้ว ออกนำไปอีกแล้วครับต้นออปชั่นวัยรุ่นบานเนมแต่รอบที่แล้วนำยิ่งกว่านี้ไอเดชยังตามทันแต่รอบนี้ไอเดชจะตามทันไอเดชมาแล้วเริ่ม
โอ้ยมาแล้วด้วย
มาแล้วจ้าพี่จิมมี่จ๋าจะทำได้หรือไม่ได้400
มาแล้ว
เมตรไอต้นยังนำอยู่ออปชั่นหนีออปชั่นหนียุทธยามาแล้วจ้ายุทธยาทันไม่ทันยุทธยาจี้ยุทธยาจี้ชลบุรีหนียุทธยา
ทัวร์มา
แล้วก็
ทัวร์มา
ยุทธยา
ลากโอ้ย
เดชอยุธยา กับออปชั่นสกอร์
แท็กเอ
24682 2 4ออปชั่นครับโอ้โหเหลือเชื่อครับ ออปชั่นวัยรุ่นบานเดิมเข้าเส้นชัย โอ้เดชยุทธยาครับ งงอยู่พี่ว่าใครชนะครับ
เออ
เพราะกล้องมันตัดแบบ เนี่ยภาพพาดูทุกคนภาพจอใหญ่จอใหญ่ดูเอา ดูจอใหญ่เอาเป็นจังไดคู่ซิงอินฟลูเอนเซอร์มือนี่
กรรมการต้องดูแล้ว
ดูเอา
ตอนนี้นี่หัวเหมอแล้วครับนี่ครับ
ขอ VAR ครับ
ภาพ slow หน่อย slow หน่อย
slow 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 slow
เนี่ย
โอ้ย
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 ใคร
มันต้อง slow กว่านี้แล้ว
slow slow
นี่ครับ
อ่ะถอยหลัง
โอ้ย
เอาไหม ตุ๊ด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 จับ จ้า ออปชั่นเข้าเส้นใจ อ่ะเฮือกอ่ะเฮือกเฮือก
โอ้โห คือ